สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวดผลิตภัณฑ์ และบริการในภาคอุตสาหกรรมด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ประจำปี 2568 เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนผู้วิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการบริการด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของไทย และกระตุ้นให้มีการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ และบริการด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ให้เป็นที่ต้องการของตลาด และสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้ในอนาคต โดยมีการแบ่งการประกวดเป็น 4 ประเภท คือ 1. ผลิตภัณฑ์หรือบริการความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ Product Service 2. ต้นแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ Prototype 3. การต่อยอดนวัตกรรมด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ Cyber Security Innovation Improvement 4. ผู้นำด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์รุ่นใหม่ Young Cyber Security Leader เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 และขอเชิญเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัล ณ วันที่ 23 ธันวาคม 2568 สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์วิจัยความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ โทร 02 502 7823 ในวันและเวลาราชการ